ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นช่วงปรับตัวนะคะ ในเรื่องของเวลาแล้วก็ในเรื่องของสภาพร่างกายนะคะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่อาจจะมีว่า ร่างกายยังไม่ได้ปรับสภาพกับ เวลาของที่นี่มากนัก บางคนก็อาจจะมีแบบว่ายังเจ็ตแลกอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของวิธีการเล่นกับแคนาดานะคะ ก็จะเริ่มโค้ชก็จะเริ่มให้ข้อมูลว่าแคนาดาเนี่ยเล่นยังไงอะไรยังไงกันแล้ว เริ่มที่จะป้อนข้อมูลมาแล้วค่ะ